หนังสือเสียงมีชื่อตอนว่า ชื่อของคนที่เคยงดงามคนเดียวลำพัง ENHYPEN ได้มาอัดเสียงสำหรับหนังสือเสียง ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK คิวแรกคือพี่ฮีซึง ฮีซึงลองอ่านเพื่อฝึกออกเสียงไปด้วย ทำไมฉันถึงเรียกบ้านที่อยู่คนเดียวว่าบ้านที่ว่างเปล่ากันนะ
เสียงเหมาะกับความรักดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ
เพิ่มความเร็วอีกนิดก็โอเคแล้วค่ะ
ครับ เมื่อลองพึมพำเรียกชื่อหนึ่งไปเรื่อยๆ ยากจังเลยอะ
ลองพากย์ตั้งแต่ชื่อหนังสือนะคะ
ครับ ที่จริงนี่เป็นแอปที่คุณแม่ของผมชอบมากเลยล่ะครับ เป็นหนังสือเสียงชื่อว่ามิลลี่ ผมพยายามยึดระเบียบแผนในการตั้งใจอ่านมันมาก ในการพากย์เสียงในครั้งนี้นะครับ วนเวียนอยู่ในร่างกายแล้วจากไป <laughs> โอ้ <laughs> ผมพยายามบันทึกเสียงอ่านของผม ให้มันดีที่สุดนะครับ ที่จริงอยากให้ออกมาฟังไม่ดูเวอร์จนเกินไป ให้มันดูเป็นธรรมชาติ ผมทำไปเพื่อผู้อ่านทุกคนครับ โอเคงั้นเริ่มเลยนะฉันรักเธอตั้งแต่เมื่อวาน ในวันพรุ่งนี้ฉันก็เคยรักเธอ ฉันเคยรักเธอไปแล้วในตอนนี้ เมื่อเหลือเพียงคำจารึกนั้นที่ยังคงจารึกไว้จนไม่สามารถแตะต้องมันได้
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ฟังดูเหมือนพูดแช่ไปหน่อย
ไม่เลยค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ปกติลิ้นผมไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่นะครับในการพากย์เสียงมันมีหลายประโยคหลายสำเนียงที่ไม่ค่อยได้เลยล่ะครับ ซึ่งยากมากๆในการพากย์เสียงทั้งประโยคเอยการออกเสียงเอยผมเลยติดขัดอยู่บางท่อนด้วยนะครับ มันไม่ง่ายเลยติดขัดแค่คำว่านออย่างเดียวเลยครับเสียงเนี่ย
ฮีซึงออกเสียงนอที่ติดกันยาก
<laughs> ก็แบบว่ามันเป็นการทำสิ่งที่หรือสำเนียงนอที่ติดกันนะครับ มันอ่านออกเสียงไม่ค่อยได้นะครับในคำว่านอ
สวัสดีครับ ผมซอฮุนนะครับ คำนี้ต้องออกว่าในตัวฉัน
ลองลดเสียงลงหน่อยได้ไหมคะ
ในตัวฉันได้ครับ ในตัวฉัน ในตัวฉันได้ในตัวฉัน ใน ไม่รู้ต้องทำเสียงลงยังไงอะครับในตัวฉัน
ซองหุ่นติดอยู่กับคำว่าในตัวฉัน
ในตัวฉัน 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 ในตัวฉันมา <laughs>
คำพูดของนักกวีนะคะ
ครับ คำพูดของนักกวี เราอาจจะปิดปากของกันและกันอยู่ แต่ว่า ไม่น่าจะใช่แบบนี้นะฮะ
ออกเสียงตอนจบได้ยาก
ลองพูดคำว่าเราแล้วก็ลดเสียงลงค่ะ
ครับ
สักครู่นะคะ
เราอาจจะปิดปากของกันและกันอยู่ แต่ว่า ไม่ใช่แบบนี้สินะมัน
คนละฉากกับเมื่อสักครู่
ยังไงกันแน่เนี่ย
ลองดูอีกรอบนะคะ
<laughs> เราอาจจะปิดปากของกันและกันอยู่ จับมือกันฉัน จับมือฉันไว้ จับไว้ เอ้ย จับมือฉันไว้ จับมือฉันไว้เลย ตอนนี้โอเคไหมครับ
โอเค ลองต่อเลยค่ะ
ครับผม ข้อความเสียงมาถึงแล้วครับ
ซองหุ่นพยายามตั้งใจเพื่อให้หนังสือเสียงมีความน่าฟัง
ผมต้องพูดให้เหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหมครับเนี่ย
เก่งมากค่ะ
<laughs> ผมพยายามใส่ใจกับการออกเสียงและบรรยากาศเหล่านั้นเยอะๆครับ คือผมหวังว่าให้เอจินฟังกันอย่างสบายๆราบรื่น ผมคิดแค่นั้นจริงๆครับ มันก็เลยต้องตอนอัดเสียงเนี่ย มันก็เหมือนกับการอัดรายการวิทยุหน่อย แต่เอนจินน่าจะชอบกันนะฮะ ผมคิดว่า
เจคกำลังซ้อมระหว่างรอซองหุ่น
ครับ ผมต้องพากคำว่า ปล่อยมันไปเหมือนประภาคาร ปล่อยมันไปแล้วครับ อ้าว ไม่ได้ยินเลยอะครับ
ซ้อมมาเยอะใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะ
เออ ไอ้จริงเหรอครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับ
นั้นเริ่มเลยดีไหมคะ
โอเคครับ
โอเคเซตไมค์พร้อมค่ะ
ครับ
พูดได้เลย
ครับ เอ๊ะ ครับโอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
ทำใจให้สบายก่อนอ่านนะคะ
ไอ้เหี้ยโอเคครับ ยะ
ประหม่าเล็กน้อยก่อนเริ่ม
โอ้ ย เหงื่อตกเลยครับ
เจ๊ครับ
ครับ
ทำใจให้สบายก่อนอ่านนะคะ
เข้าใจแล้วล่ะครับ ครับ
เริ่มจากตรงนั้นก่อนเลยค่ะ
ด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยลืมครับ คือไม่เคยลืมครับเอา ต้องเป็น ไม่เคยลืมสินะโอเค
กำลังทำได้ดีอยู่นะคะ
ที่ไม่เคยลืมครับประภาคารประภาคารประภาคารไฟประภาคาร
การฝึกซ้ำๆสำคัญที่สุด
ไฟประ ทุบวงเล็บสว่างของไฟประภาคารทุบวงเล็บสว่างของไฟประภาคาร
เก่งมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับนุ้ย
กิวี่เก่งมากเลยค่ะ
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับขอบคุณมากครับสำเนียงโอเคไหมครับ
ใช้ได้เลย
ช่วงเวลาในการฝึกของเจคออกดอกออกผลแล้ว
ฮ่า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 เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยในการพากย์เสียงของผมเนี่ยมีความประหม่าและต้องซ้อมเยอะมากดีเลยนะครับที่วันนี้โชคดีที่ว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ ผมพยายามอย่างมากเลยล่ะครับในการพากย์เสียงครั้งนี้เนี่ยคือเพื่อให้สื่อสารออกมาและอ่านได้ดีที่สุดผมต้องเป็นเกียรติอย่างมากจริงๆครับ
โอเค
โอเคครับ เริ่มตั้งแต่เทคแรกเอาใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะอัดเผื่อไว้ เก่งมากเลยนะคะ
โอ้จริงเหรอครับ <laughs> ดังนั้นก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ค่ะ นั้นเริ่มจากประโยคโกหกนะ
ครับดึงมือที่พับไว้เข้าหาตัวเองซะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆราวกับเป็นเรื่องโกหก เสียงอะไรบางอย่างก็ตามที่เบ่งบานนะ เหมือนกับเป็นการบันทึกเสียงบรรยายเลยเหรอครับผมรับหน้าที่บันทึกเสียงบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยไงครับด้วยเหตุผลที่ผมไม่ได้บันทึกเสียงบรรยายเป็นภาษาเกาหลีผมเลยรู้สึกประหม่ามากเลยครับ เพราะว่าต้องซ้อมเยอะมาก เลยต้องทำออกมาให้ดีครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ทีมงานจะช่วยเต็มที่มากครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้จบแล้วเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับว้าว
ใช่ค่ะ
โอ้ยคำนี้อ่านว่าไงวะเนี่ย จดเอาดีกว่า <laughs> ก่อนอัดเสียงเจได้จด keyword สำคัญ ตอนนี้มันหนาวหนาวหนาวขอเช็คกินน้ำก่อน โอ้ น้ำลายติดคอ โอ้โล่ง ครับ อยู่ตรงนี้ ตรงที่ของคุณ อยู่ตรงนี้เลย ได้มาบันทึกเสียงอ่านบทกลอนพากย์เสียงแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ต้องสื่อถึงอัลบั้ม Repackage ออกมาให้อย่างดีที่สุด ในการมาพากย์เสียงรอบนี้ ผมอยากให้ทั้งแฟนๆทุกคนและผู้คนมากมายได้ใช้เวลาอันล้ำค่า
ช่วงเวลาอันล้ำค่าที่เจได้แนะนำอัลบั้มไปพร้อมกับบทกวีดีๆ
ในการไปสื่ออารมณ์กับความรู้สึกเหล่านั้นทำให้แฟนๆคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะชอบของวง ENHYPEN ในการพากย์เสียงกันครับ
เก่งมากเลยค่ะ
ก็ดีมากเลยขอบคุณครับ น้ำลายติดคออีขอกินน้ำอีกรอบนะครับ
อัดเสียงต่อได้อย่างราบรื่น
โอ้ครับ
ยามเย็นต่อเลยนะคะ
โอ้พูดประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เหนือสิ่งใดยามเย็นที่ไฟดับลง
อ่ะฮิฮิอ่ะฮะฮะ
จองวอนค่อยๆฟังมอนิเตอร์อย่างเงียบๆ
ลองพูดช้าๆกว่านี้น่าจะดีนะคะ
ไอฮิฮิอ่ะฮะ
เหลือสิ่งใดยามเย็นที่ไฟดับลง
อ่ะฮิฮิอ่ะฮะอ่ะฮิฮิอ่ะฮะ
ดีค่ะ
อ่ะฮิฮิ
ดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นนานหลายนาทีแล้วก็ ผมก็คงจะ รู้สึกเกร็งๆที่ได้พูดนะครับ น้ำลายติดคอเยอะมาก จะทำให้รู้สึกต้องพูดนิ่งๆเนิบๆมากๆผมติดนิสัยแบบนี้นะครับแล้วพอเดินออกมามันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผลพวงของการอัดเสียงฮ่าฮ่าฮ่า
เสียงแหบแหบ <coughs> เราต้องใช้เวลาในการกลับมา
จองวอนกำลังเตรียมอัดเสียงอยู่
เดี๋ยวผมจะลองอ่านหลายๆรอบดูนะฮะอะฮิฮิ
ได้ยินมาว่าตั้งใจลองอ่านมากหลายรอบนะคะ น่าจะทำได้ดี
อะฮิฮิอะฮะกดดันมากๆเลยฮะอะฮิฮิอะฮิ ตอนนี้ต้องอ่านว่าไงอะฮะอี
ยิ่งกังวลมากเท่าไหร่ยิ่งตั้งใจมากขึ้นเท่านั้น
ฮิฮิอะฮิอะฮะ อ่านว่าไงครับเนี่ย อะฮิฮิอะฮะฝากตัวด้วยนะฮะอะฮิอะฮะอะฮิฝากตัวด้วยฮะ โอเคนะฮะเริ่มเลยนะฮะอะฮิ การแสดงที่มีชีวิตชีวาชื่อของฉันอาจจะดีกว่านี้ ไม่สิชื่อของฉันอาจจะดีกว่านี้ ชื่อของฉันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อ่ะ คนที่ฉันอยากเป็น อะฮิอะฮิอะผมชอบพูดบรรยายอะไรแบบนี้นะฮะคือ ผมเคยเป็นดีเจลิสเตนของ EBS มาก่อนไงฮะอะฮิอะฮะ ผมเคยเป็นคนที่รับหน้าที่สื่อสารที่สดใสอะฮิอะฮะอะฮิอะฮะอะฮะ ฉันอยาก อะฮิอะฮะอะฮิ
วันนี้สื่อสารไม่ง่ายเท่าไหร่ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันอยากตายอย่างงดงาม
แต่เต็มใจเต็มที่กับการอัดเสียง
ก็ โอเคไหมฮะ
ดีมากเลยค่ะ
โอ้ดีฮะ ถ้ามีสิ่งที่ย้อนกลับไปไม่ได้ สิ่งที่ย้อนกลับไปไม่ได้
พี่จังหวัดผู้ใหญ่ละเอียดเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอเคนะฮะ
ดีมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีฮะขอบคุณฮะอะฮิฮิอะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เพราะมีบทความที่ดีเยอะมากเลยครับผมได้บทที่ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะได้ของขวัญมาด้วยนะฮะเป็นหนังสือปรัชญา ผมเคยซื้อและอ่านหนังสือปรัชญาแบบนั้นนะครับเคยอ่านอยู่แต่ว่ามันยากมากเลยที่ต้องมาพากย์เสียงอ่ะพอได้มาเป็นของขวัญแบบนี้ ผมก็จะลองอ่านให้จบเลยละกันครับภาวนาไปด้วยใช่ไหมนะ เออ เอาเป็นว่าผมจะภาวนาไปด้วยละกันฮะ
ท่อนที่จองวอนประทับใจ
เลยครับภาวนาไปด้วยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะภาวนาอะฮิฮิอะฮิอะฮิผมว่าจะภาวนาไปด้วยอ่ะ
นิกิกำลังเตรียมอัดเสียง
ฤดูหนาวนี้ฉันตัวคนเดียว งามยั่งกับเกล็ดหิมะที่ปกคลุมในอากาศ ความงามของเกล็ดหิมะที่ปกคลุมอากาศ
นิกิค่อยๆโชว์เสน่ห์เสียงเหน่อ
ไม่สิต้อง
เสียงเหน่อน่าฟังมากค่ะ
ครับ
สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมาก
<laughs> ขอบคุณครับ ทั้งบทกวีที่ผมอ่านและบทกวีอื่นๆของพี่ๆมีบางส่วนที่เข้ากันกับอัลบั้มในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการพากย์เสียง ซึ่งผมได้พากย์ออกไป มันก็ระหว่างในการอัดคำบรรยายเอ่ยอะไรเอ่ยประโยคผมก็ยิ่งอินเข้าไปด้วยใหญ่เลยล่ะครับ ENGENE ถ้าได้ฟังกันนะ ฉันว่าฉันจะลองตีความอัลบั้มนี้เป็นแบบในความซ่อนที่มันแบบว่าข้อความซ่อนเอาไว้ แล้วเราจะลองตีความแบบนั้นให้เอนจินตีความตามผมน่าจะดีมากกว่านะ
หวังว่าจะได้สนุกกันอย่างหลากหลายด้านผ่านการฟังหนังสือเสียงของ ENHYPEN นะครับ
แล้วก็เป็นคำพูดที่สวยงามรวมๆกันก็เยอะมากจนทำให้รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่สวยและไม่เคยลองอ่านอย่างจริงจังแบบนี้มาก่อนเลย
ช่วงเวลาที่มอบความสนุกในการอ่านบทกวีให้นิกิ
เป็นโอกาสที่ทำให้ผมนั้นเริ่มสนใจในการพากย์เสียงบทกวีแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบใจมากๆนะ การลองพูดบรรยายแบบนี้หรือเป็น ASMR มันก็คล้ายๆกับคนที่มีเสียงคลุ้มต่ำอย่างผม แบบนี้แหละเสียงอย่างผมที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะในการอ่านการบรรยายเอ่ยน่าจะชอบการอัดในครั้งนี้ช่วยติดตามกันด้วยนะ ENGENE ทุกๆคนผมจะตั้งใจทำกิจกรรมอัลบั้ม Repackage ที่ซ่องนะครับ สู้ๆอ๋อเหรอ อ๋องั้นเหรอครับ
ซอนอูอัดเสียงเดี่ยวคนสุดท้าย
อายอา อา แบบนี้ถูกไหมอะ <laughs> ภาพลวงตายังเป็นจริงอะ <laughs> อ่านแบบหุ่นยนต์แบบนี้ไม่ได้เหรอ <laughs> ยังเป็นจริงอะ
ไม่เป็นหุ่นยนต์นะ
อ๋อจริงเหรอครับโอเคยังเหมือนคนอยู่นะ ยืนยัน ขออีกรอบนะครับ ยืนยัน นี่มันแอบไม่เป็นธรรมชาติอะ <laughs> แอบไม่เป็นธรรมชาติไม่รู้ถึงความตายของดวงดาว
ซอนอูพูดหลายแบบเพื่อจับอารมณ์ที่ถูกต้อง
เพราะว่าพูดได้ตามความเร็วไปเป๊ะแบบมากๆผมมีโอกาสได้บันทึกเสียงภาคของหนังสือเสียงมิลลี่ครับทุกๆคนวันนี้เป็นโอกาสมากๆผมตั้งใจอ่านในห้องภาคมากๆเลยล่ะครับมันเป็นบทกวีที่ลึกซึ้งมากผมไม่คิดว่าผมอาจจะสื่อสารความรู้สึกเหล่านั้นได้หมดนะ ที่ก้นแม่น้ำไม่มีร่มเงาของดอกไม้สักดอกใจหนึ่งใจที่ไม่เคยจมลงไปตลอดกาล ดอกไม้ที่ร่วงหล่นบนลำธารยังไม่สามารถนำมันกลับไปได้ โอ้ยมันน่าเศร้ามากเลยอะครับ
วลีต่างๆที่ถูกใจ
ตอนนี้ผมกำลังอ่านอยู่เนี่ย ผมรู้สึกเหงาขึ้นมาทันทีเลยอะ ตอนนี้รู้สึกว้าวมากๆอะ แต่ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับนี่
ลองจินตนาการเหมือนในบทกวีว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโลก
ถ้าหากว่าคืนนี้ ผมต้องคิดว่าผมเป็นคืนสุดท้ายของผม น่าจะเป็นการเปิดไลฟ์บอกขอบคุณทุกๆคนและแฟนคลับแล้วล่ะ ไม่ไปเจอครอบครัวกับเพื่อนๆ ก็จะไปเจอคนที่ทำงานแล้วก็เหล่า ENGENE member แฟนคลับทุกคน ถ้าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่บนโลก คงต้องบอกลาครั้งสุดท้ายกับทุกคนละครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยอะ
กำลังอัดเสียงสัมภาษณ์แบบ unit relay
Lady and Gentlemen ผู้ติดตามหนังสือเสียงมิลลี่ทุกคนนะครับ
คุณเจครับช่วยทักทายผู้ติดตามหนังสือเสียงมิลลี่หน่อยครับ
น้ำลายติดคอ
ไอ้ที่นั่นมันติดคอ
แล้วผู้ติดตามฉันมักจะร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงของคุณ ตรงประโยคนี้เนี่ย <laughs> นี่เป็นการพากย์เสียงครั้งแรกของผมเลยนะครับ
จบการอัดหนังสือเสียงในวันนี้ครับ
ยังไงก็ <laughs> โปรดช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ENGENE ทุกคน วันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากสนับสนุนให้ทุกคนได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้กันดูนะครับ หนังสือเสียงที่พวกเรา ENHYPEN เป็นคนพากย์เสียง หนังสือเสียงมิลลี่ครับ
เอนจิ้งทุกคนครับ ENHYPEN ได้ลองอ่านบทกวีไปกับทางหนังสือเสียงมินลี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลองติดตามกันหน่อยก็จะดีนะครับ ก็ติดตาม Romance Untold ดีของพวกเราอีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนตัวแล้วผมอยากลองอ่านเองเลยครับ เพราะว่าตอนที่เขียนเนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ย จะช่วยให้รู้คำศัพท์ที่สื่ออารมณ์แบบนี้ได้ดีขึ้นครับ คือจะบอกว่าผมได้รับแรงบันดาลใจเยอะมากเลยล่ะครับ ผมจะลองอ่านหนังสือที่มอบให้ด้วยนะครับ เนี่ยเล่มนี้เลย Thank you ครับ
หวังว่า ENGENE ทุกคนน่าจะชอบนะครับ พวกเราพากย์เสียงไปกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะวันเนี้ย ให้ทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พี่จอมวอนต่อ
ไอ้เหี้ยเหี้ยพวกเราก็ตั้งใจลงรายละเอียดในการพากย์กันมากนะฮะ ผมก็ตั้งใจที่สุดแล้วนะฮะยี่เหี้ยเฮ้ย อ่ะฮะ
พวกเรา ENHYPEN ทุกคนก็ตั้งใจพากย์เสียงกันอยู่แหละ ถึงแม้ว่าเสียงผมอาจจะมีเนอร์ไปหน่อยนะครับ แต่ก็ตั้งใจมากๆ ช่วยลองติดตามแล้วก็ลองฟังกันดูเยอะๆนะครับ ฉันเพลียมากข้อตัวก่อน ช่วยกันฟังกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อน
ENHYPEN มารวมกันแน่นเพื่ออัดเสียงรวม
เฮ้ยฉันได้ข่าวว่าห้องสตูมันใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อะฮิฮิใหญ่กว่านี้นิดหน่อย
ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นน่ะนะ
รวมกันขนาดนี้จะอยู่กันยังไงล่ะ
ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยอะฮิเออ ผู้ติดตามห้องสมุดมิลลี่ทุกท่าน ขอทักทายอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ1 2 3
สวัสดีครับพวกเราวง ENHYPEN
สวัสดีครับพวกเราวง ENHYPEN ครับ
ENHYPEN ครับ
ครับ
ครับนี่คือ ENHYPEN ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
โอ้ขอบคุณทำไมวะ
อะฮิฮิขอบคุณทำไมล่ะครับอะฮิฮิ
ช่วงเวลาอัดเสียงที่
และนี่คือ ENHYPEN ครับ
ขอบคุณครับ
สนุกสนานจนถึงตอนท้าย
มันเศร้ามากเลยนะเนี่ย
และนี่ก็คือ ENHYPEN ครับ
และนี่คือ ENHYPEN ครับ
ช่วยให้ความสนใจกับหนังสือเสียงที่ ENHYPEN พากย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เศร้ามากเหรอครับ
ENHYPEN Enter Key ภูมิใจเสนอ ENHYPEN พากย์เสียงหนังสือเสียงของ ENHYPEN ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK